ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง สอง ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีกันอีกรอบแล้วกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบสี่ โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ สำหรับส่วนคลิปนี้ทุกคนจะทำการพูดถึงการคาดการณ์นักเตะคร่าวๆนะครับสำหรับแพ็คของ ยูฟ่า Champions League ทุกคนหรือว่า UCL นะครับก็มีข่าวสารเพิ่มเติมยังไงกันบ้าง มีการคาดการณ์ใครมากันบ้างเราในการรับชมกันในคลิปนี้เลยเลยกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็มนุษย์ทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมนะครับก็เรามาเริ่มไล่เรียงดูเลยแล้วกันนะครับว่ามีข่าวสารข้อมูลการคาดการณ์จากสื่อต่างประเทศยังไงกันบ้างนะครับ ก็คือมีหน้าตามาแบบนี้เลยนะครับอันนี้คือรูปแบบของ Player of the Week UEFA Champions League การ์ดสีม่วงนะครับ ก็ให้การคาดการณ์ทั้งหมด สิบเอ็ด คนเลยด้วยกันนะครับนำทัพโดยวินิซิอุสจูเนียร์ทุกคนกวาดิโอนะครับบุกาโยซาก้ายานโอบลักกันทุกคน เฟเดริโกวาลเวเดนะครับเบรโดซิลวาทุกคนแล้วก็มีราฟินยานะครับโรดิโกเดปอทุกคนวิตินยา แซดกรานาบีนะครับผมแล้วก็อังเดรคริสเตนเซนนะครับ สมมติว่าถ้ามาตามนี้นะครับทุกคนอยากได้ใครกันบ้างหรือเล็งใครไว้บ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ เรามาดูค่าพลังเวตันคร่าวๆกันบ้างเลยกันนะครับเริ่มที่คนแรกก็คืออังเดรคริสเตนเซนนะครับตำแหน่งของกองหลังเซนเตอร์แบ็กหรือว่า ซี บี นะครับค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ เก้าสิบหก เลยนะครับ และต่อมาคนที่สองก็คือแซดกรานาบีคนตำแหน่งของวิงแบ็กฝั่งซ้ายนะครับ ค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ เก้าสิบหก เลยนะครับสำหรับแซดกรานาบี คนที่สามเป็นทางฝั่งของวิทินยานะครับมาตำแหน่งของกองกลาง ซี เอ็ม เอฟ ทุกคนค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด เลยนะครับ คนที่สี่เป็นทางฝั่งของโรดิโกเดอปอทุกคนตำแหน่งของกองกลาง ซี เอ็ม เอฟ เช่นกันนะครับค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด เช่นกันครับทุกคน และต่อมาคนที่ห้าเป็นราฟินยานะครับมาพร้อมกับไอเทม booster ค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ เก้าสิบแปด เลยนะครับ คนที่หกเป็นทางด้านของเบรโดซิลวาทุกคนค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ เก้าสิบแปด เลยนะครับสำหรับตำแหน่งของวิงแบ็กฝั่งขวา และต่อมาคนที่เจ็ดนะครับเป็นยานโอบลักครับทุกคนตำแหน่งของผู้รักษาประตูหรือว่า goalkeeper นะครับค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ เก้าสิบแปดครับทุกคนสำหรับยานโอบลัก และต่อมาทุกคนทางฝั่งของเฟเดริโกวาลเวเดนะครับตำแหน่งของวิงแบ็กฝั่งขวาทุกคน ค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ เก้าสิบแปด เลยนะครับ คนต่อมาเป็นบุกาโยซาก้าทุกคนตำแหน่งของปีกขวานะครับค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ เก้าสิบเก้า เลยทุกคนและต่อมาก็คือ นักเตะที่มาพร้อมกับไอเทม booster นะครับก็คือกวาดิโอจากแมนซิตี้ทุกคนมาตำแหน่งของแบ็กซ้ายนะครับ ค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ หนึ่งร้อยนะครับทุกคนแล้วก็ปิดท้ายด้วย วินิซิอุส เจ อาร์ ทุกคนมาพร้อมกับไอเทม booster เช่นกันนะครับค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง เลยนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้คนเลยก็ได้ส่วนของอีเวนต์การแจกฟรีนะครับวันนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีการแจกฟรีกันเหมือนเดิมอยู่แล้วนะครับ และในส่วนของรอบรองสำหรับ UCL นะครับทุกคนเชียร์ทีมไหนกันบ้างอยากให้ทีมไหนได้แชมป์กันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ทุกคนหากผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยไว้ด้วยเลยกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Is it forward?